จะขออนุญาตวิเคราะห์การเมืองในพื้นที่ภาคใต้ ในส่วนของพรรคประชาชาติ ซึ่งพรรคประชาชาติเนี่ย ก็ถ้าดูโครงสร้างของพรรค ดูภาพลักษณ์ของพรรค ดูบริบทของพรรคทั้งหมดเนี่ย ก็เหมือนกับพรรคระดับ ภูมิภาคพรรคท้องถิ่น เป็นพรรคที่ มีพื้นที่มีตลาดอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ พี่น้องชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ พรรคประชาชาติพยายามที่จะทำให้พรรคประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคระดับภาค แต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะพัฒนาเป็นพรรคระดับภาคเนี่ยก็ก็ยากอยู่ ก็เป็นพรรคระดับ จังหวัดกลุ่มจังหวัด นั่นก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลาปัตตานีนราธิวาส จะขยับขึ้นมาหน่อยก็ก็ยังไม่ทะลุถึงสตูล แล้วก็ยังไม่ถึงจะนะสงขลาเทพาด้วยซ้ำไปนะครับ วันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า พรรค ประชาชาติก็น่าจะรักษา ฐานที่มั่นเดิมในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ย ได้อยู่ เพราะการชู ตัวบุคคลแบบอาจารย์วันนอวันมูฮัมหมัดนอมะทา นะครับ ซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถือจากพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของพรรคประชาชาติ อยู่นะครับแม้ว่า จะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเป็นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องแล้วก็ตาม พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นไทยพุทธ แต่ว่าภาพลักษณ์บุคลิกความกลมเกลียวกับ พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นและก็กลมกลืน ตั้งแต่คุณทวีไปเป็นผู้อำนวยการสบตในพื้นที่ ภาคใต้ เพราะ พรรคประชาชาติ ก็น่าจะเป็นแค่ ตัวแชร์คะแนนหรือว่าไปทำพื้นที่ ให้กับพรรคเพื่อไทย หรือเป็นพันธมิตร กับพรรคเพื่อไทยหรือกับพรรคก้าวไกลได้เท่านั้นนะครับ จะเป็นพรรคที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยค่อนข้างจะยาก ในพื้นที่ภาคใต้ก็จะหวังว่าจะทำทั้งสิบสี่จังหวัดก็ค่อนข้างยากคงจะได้แค่สามจังหวัดสามจังหวัดนิดๆแค่นั้นเอง นะครับ เพราะนี่พื้นที่ใน การเมืองในในภาคใต้ก็ โอกาสที่พรรคประชาชาติจะเติบโตก็ก็คงยาก รักษาที่มั่นเดิมไว้ได้เท่าเดิมก็ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับสำหรับพรรคประชาชาติครับ